บ้านห้วยยื่น หมู่บ้านเพื่อการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและศิลป์ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ป่าชุมชนกว่า เจ็ดพัน ไร่ และเส้นทางแม่น้ำน่านที่ไหลผ่าน สร้างตำนานเรื่องราวแห่งผาตีนเสือ ว่าแล้วเราก็เดินทางไปชมอุโมงค์ไผ่ที่มีสายพันธุ์ไผ่มากกว่า สามสิบห้า สายพันธุ์ ชมการสาธิต การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลผลิตของต้นหม่อนและตัวไหม เมื่อศึกษาธรรมชาติที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้ว ที่บ้านห้วยยื่นยังมีกิจกรรมผจญภัยทางน้ำที่สนุกสนาน โหด มันสุดๆ โดยการล่องเรือยางผจญภัย สิบสอง แก่ง จากจุดเริ่มต้นของการล่องแก่งมาสิ้นสุดที่นี่ก็คือผาตีนเสือ ตามตำนานได้เล่าว่าได้มีกลุ่มของแม่ค้าทอเรือจะไปค้าขายที่เมืองปัว และได้มาหยุดพักบริเวณผาตีนเสือ พญาเสือโคร่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และทำร้ายนางจนเสียชีวิต ทุกวันนี้ชาวบ้านจึงเรียกที่แห่งนี้ว่าผาตีนเสือ พร้อมนั่งแพไม้ไผ่และรับประทานอาหารกลางวันดื่มด่ำกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว ดื่มด่ำกับธรรมชาติเสร็จแล้ว เรียนรู้การเพ้นผ้าบาติก และการทำเซรามิกที่บ้านพาคิน
วันนี้ผมจะมาสอนการทำเทคนิคผ้าบาติกซ้อนสี
ค่ะ
ครับเนาะง่ายๆเราก็ต้องลงลงสีพื้นก่อนครับเลือกเลยครับ
อันนี้ใช้สีสีอะไรคะ
สีบาติกโดยเฉพาะครับ
นี่คือผลงานชิ้นโบแดงนะคะ สวยมากบอกเลย
สำหรับผู้ที่ชอบศิลปะการต่อสู้ ที่บ้านห้วยยื่นแห่งนี้มีศิลปะแม่ไม้มวยไทย กับค่ายมวยสอเทวาพิทักษ์ ที่ให้ผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ หากผู้ที่ต้องการพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมือง ที่บ้านห้วยยื่นมีบ้านพักโฮมสเตย์ไว้ให้ท่านมาพักผ่อน พร้อมกับอาหารพื้นบ้านแบบขันโตก ตกเย็นประทับใจไปกับการรับประทานอาหารพื้นบ้านตามสไตล์ขันโตก และชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนบ้านห้วยยื่น สิ่งนี้คือวิถีชีวิตระหว่างผู้คน สายน้ำน่าน กับธรรมชาติอันเขียวขจี ที่เกื้อกูลกัน ทำให้บ้านห้วยยื่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รวมทุกสิ่งของชีวิตได้อย่างลงตัว แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานก็ตาม ที่แห่งนี้ก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งธรรมะ สายธารา และผืนป่าให้คงอยู่ตลอดไป
เป็นโปรตีนไหมสกัดมาเป็นโปรตีนไหมตี เข้มข้นแล้วนะเจ้า อันนี้น้ำน้ำผึ้งนะเจ้า น้ำผึ้งสามสิบมิลลิลิตร ส่วนผสมของไอ้สบู่ อันนี้น้ำมะขามสิบมิลลิลิตรนะเจ้า อันนี้หัวมะนาวหอม สามมิลลิลิตรนะเจ้า อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไป เอาไปหยอดลงลงใน เอ่อบล็อกมันนะคะ ตีตีตะกี้เนาะตีอันไอ โมแม่แม่เพิ่นเอาเอาน้ำน้ำสบู่มาอันน้ำของสบู่เนี่ยมามาเทลงในบล็อกนี่นะเจ้าเพราะว่าอ่า ถ้าเทลงไปละฟองมันจะขึ้นมานะเจ้าขึ้นมานี่เราต้องมีเอาเอาตัวนี้มาไล่ฟองมันนะเจ้าเพื่อคือบ่คือมีฟองนะเจ้า เนี่ยยังยังยังบ่เนี่ยจะบ่มีฟองแต่สุดท้ายนี่ อ่าบอกสุดท้ายนี่จะจะมีอยู่เพราะว่า ไอ้ฟองมันเยอะ ไล่บ่ได้ละตัวนี้นะไล่บ่ได้ละเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้านางนันทนาวาลิศนะเจ้าเป็นประธานกลุ่มของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยยืนกลุ่มสปูสบู่สปารักไหมนะเจ้า
เจ้าจื่อกฤษณารัตนวังซ่าเจ้า ผู้ประสานงานทั่วไปและก็อ่าเป็นเหรัญญิกตัวเจ้ารับหน้าที่เหรัญญิกตัวเจ้า ก่อนอื่นเจ้าจะขอแนะนำเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกลุ่มสปารังไหมของ บ้านห้วยยืนของเฮานะเจ้า เดิมทีหมู่บ้านห้วยยืนของเฮาเนี่ย ก็เป็นกลุ่มเกษตรกรเจ้าก็มีหนึ่งในนั้นก็จะมีอาชีพการเกษตรก็จะมีการปลูกมอนเลี้ยงไหมไปตัวนะเจ้าปลูกมอนเลี้ยงไหมแล้วที่นี่ ก่อนหน้าที่เฮาบ่ได้สร้างมูลค่าของ อ่ารังไหมเนี่ยคือมีมูลค่าเฮาบ่ฮู้นะเจ้าก็คือ ทำแล้วก็ขายแต่รังไหมพอดีว่า เฮาได้รับการส่งเสริมจาก ศูนย์ มอนไหมนะเจ้าเปิดมาคือความรู้ว่าอันนี้รังไหมเนี่ยมีคุณค่าที่สุดคือรังไหมเนี่ยมีโปรตีนสามารถเอาไปทำสบู่ได้แล้วก็ สามารถที่จะทำสปาได้นะเจ้าก็เลยทางศูนย์มอนไหมก็ได้มาแนะนำแล้วก็มาอบรม ฮือรวมฮือตั้งกลุ่มกันกลุ่มเฮาก็มีอยู่ ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเจ้าแล้วก็ โดยที่ว่าจากที่ขายไหมแล้ว ตัวไหมไปแล้วก็ลังไหมแล้วและไอ้ตัวลังไหมเนี่ยก็สามารถ มาทำเป็นสบู่และสปานี่คือที่มาของสบู่สปาลังไหมนะเจ้าคุณประโยชน์ของเปิ้นก็คือลังไหมเนี่ยเปิ้นจะมีโปรตีน อย่างคือผิวหน้าของเขาเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็ลด อาจจะเป็นสิวเซียนแล้วก็มีจ่วย อ่าหน้าที่มีฝ้ามีกระจะค่อยๆจางหายไปถ้าสมมุติว่าเขาใจเป็นประจำ เบื้องต้นพอเขาได้รับความรู้แล้วเขาก็มาทำแล้วก็เบื้องต้นก็แจกให้สมาชิกไปลองใจกัน แล้วก็ขยายไปถึงญาติพี่น้องนะเจ้าจากนั้นก็เมื่อว่าเออมันดีมันดีแต่นะเจ้า ก็ช่วยกันมาทำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นก็ สู่การขายจ้ะสู่การขายขายที่ไหนขายจากการบอกต่อบอกต่อโดยการที่ว่าอ่าคือญาติฝั่งญาติที่มีอยู่ต่างจังหวัดหรือลูกหลานที่อยู่ทำงาน อ่าทางกรุงเทพอย่างเขาก็ส่งไปไปให้ลองทดลองใจพอทุกคนก็ว่าดีเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติล้วนเจ้ารังไหมนี่คือกลัวไหมเปิ่นจะสร้างใยอันนี้ขึ้นมานะเจ้าพันหมูเนี่ยคือโปรตีนมันอยู่นี่เต็มเลยอะเจ้าคือคุณสมบัติของเปิ่นจะดีจะอี จากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนเมื่อ บ้านเฮามี อ่าหมู่บ้านท่องเที่ยวเกิดขึ้นก็เปิ่นก็เลยบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราแล้วก็ช่วยอ่าซื้อผลิตภัณฑ์ให้หมู่หมู่คนในชุมชนบ้านห้วยยืนของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มจ้ะนี่คือที่มาจากนั้นก็ขยายต่อยอดมีหน่วยงานทางภาครัฐมาส่งเสริมของพัฒนาชุมชนของของหน่วยงานกศนและอื่นๆนะเจ้าก็เลยเป็นที่มาประวัติความเป็นมาของสบู่สปารังไหมแล้วเราก็ได้พัฒนาจดเป็นวิสาหกิจชุมชนเจ้าถ้าจะอู้
ตอนนี้นะเจ้าก็ผลิตภัณฑ์ตีอ่าเฮาได้ได้ไอ้ยากกันมานี่นะเจ้าเนาะก็มีสบู่เนาะสบู่สบู่สปารังไหมน้ำผึ้งนะเจ้าใหม่ๆก็จะเนี่ยสบู่สปารังไหมน้ำผึ้งกับสไอ้สปากันก่อนนะเจ้าเนาะเอ่อต่อมาไอ้ต่อมาได้แหมสักพักหนึ่งก็มีอ่าพัฒนาชุมชนเปิดกระทรวงแม่เนาะอ่ากับคุณอำพรไปอบรมตีโรงโรงแรมเอ่อไมดาติกรุงเทพนะเจ้าเนาะก็ได้ไปอ่าปรับสูตรมาแหมแหมหนึ่ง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 ตัวนะเจ้านั่นคืออ่าปรับสูตรอ่าสบู่สปารังไหมน้ำผึ้งอ่าผสมทองคำนะเจ้ามามามาเออผงทองคำมาแหมหนึ่งหนึ่งตัวนะเจ้า
ผงทองคำ คุณ
อ่าคุณสมบัติก็อ่าทองคำนี่ก็ช่วยหน้าช่วยให้หน้าเฮาเนี่ย
หนุ่มเนียน
นุ่มเอ้ยเนียนหนุ่มชุ่มชื่นนะเจ้า
ค่ะ
เจ้า
ไปเสริมกันไปแหมเนาะค่ะเนาะ
เจ้า
จากที่ล่าสุดเขาก็ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานอ่ากศนของอำเภอเมืองน่านนะเจ้าได้มีงบประมาณมาส่งเสริมต่อยอดสบู่ของเฮานะเจ้ากับด้านผลิตภัณฑ์แล้วก็จะมาช่วยแนะนำในด้านการตลาดตัวเจ้าเพราะตอนนี้เฮาสามารถผลิตได้แล้วแต่เฮายังขาดองค์ความรู้ด้านการตลาดสื่อการขายที่จะต้องทำทั้งโซเชียลหรือทั้งอ่าที่เปิดแยกกันซื้อดิจิตอลทั้งหลายแลเนี่ยคือหมู่แม่ๆเนี่ยบ่ได้มีความรู้ด้านนั้นที่ชำนาญนะคะเนาะก็เลยได้รับจากกศนมาส่งเสริมทำสบู่สบู่กับมีพัฒนามาเป็นสบู่ฟักข้าวสบู่อะโวคาโดที่กศนได้มาพัฒนามาส่งเสริมนะคะจากที่เราทำเฉพาะรังไหมอย่างเดียวเรากับพัฒนามาเป็นสบู่ฟักข้าวที่ซึ่งฟักข้าวนี่เรามีในของชุมชนเราอยู่แล้วนะเจ้าอะโวคาโดเราก็มีในชุมชนเราอยู่แล้วก็พัฒนาขึ้นมาก็ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานของกศนอำเภอเมืองน่านนะคะโดยที่ว่าโดยการนำของครูเค้กนะคะชื่อเปิ่นจำง่ายๆว่าครูเค้กเปิ่นได้เอาโครงการนี้มาสนับสนุนของกลุ่มของอ่าสบู่สปารังไหมวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยยืนของเฮานะเจ้า